ต้นไม้น่าจะพอแล้วนะลูก ลองปลูกดูก่อน เดี๋ยวถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวซื้อเพิ่ม
แต่เดียวเดี๋ยวก่อน
อะไรครับคุณแม่
ลุงโจ้กับป้าเมียน เขาอยากมาเที่ยวบริษัทหนูในงานเปิดตัวสินค้าแรร์ไอเทมนะลูก
คุณแม่ คุณแม่ไปบอกป้าเมียนทำไม งานนี้มาระดับ วี วี ไอ พี เลยนะครับ
อ้าวก็แม่ตื่นเต้นนี่ก็อยากจะคุยโอ้อวดสักหน่อยสรุปได้ไหม
ไม่ได้ครับ
พี่เดียว วันนี้ให้หนูกับแม่ เข้าไปนั่งในห้องรับรองได้ไหมอยู่หน้าบริษัทมันร้อน
ไม่ได้ ขนาดพี่เป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆยังต้องใส่สูทเลย เธอกับแม่แต่งตัวแบบนี้เข้าไม่ได้หรอก
เอานะบีม แค่พี่เขาหาบัตรเข้าในวันงานได้ก็โอเคแล้ว
ค่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวมีคนลงชื่อเต็ม
ไปลูกไป
ได้ลูก โอเคครับ เดี๋ยวพ่อจะรีบเข้าไปลูก บาย
คุณแม่คะ แกเดินยังไงของแก
คุณแม่เป็นไรหรือเปล่าคะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
อะไรในตัวคุณแม่ฉันยังหายากๆอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จุ๋มจำผมได้ไหม ประเสริฐไง พี่จุ๋ม
คุณแม่
พี่จุ๋มอย่าหนีนะ พี่จุ๋ม จะหนีไปไหนครับ
ฉันไม่ได้หนี ฉันแค่วิ่งออกกำลังกายเนี่ยเหงื่อออกแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เรียนจบเราไม่ได้เจอกันเลยนะครับพี่จุ๋ม
คุณแม่ครับ คุณแม่กับลุงรู้จักกันด้วยเหรอครับ
นั่นสิคะ
ไอ้เสิร์ชมันเป็นรุ่นน้องที่คณะแม่นะลูก
อ๋อค่ะ
แล้วทำไมคุณแม่ต้องหนีลุงเขาด้วยล่ะครับ
เออ แม่ติดหนี้มันสองหมื่นบาทลูก
แค่นั้นเหรอพี่จุ๋ม
เออ
นอกจากติดหนี้ผมสองหมื่นพี่จุ๋มยังขโมยโน้ตบุ๊กผมไปขายอีกนะครับ
คุณแม่
เออตอนนั้นแม่ไม่มีเงินนี่ ไอ้เสิร์ชตอนนี้ฉันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ครอบครัวฉันมีเงินมีหน้ามีตาในสังคม ส่วนลูกชายฉันก็เป็นถึงเจ้าของบริษัท แอล เค ที บริษัทแบรนด์ชั้นนำที่มีชื่อเสียงที่สุดในเมืองไทย เป็นไง อึ้งเลยนะไอ้เสิร์ช
สรุปพี่จุ๋มจะใช้หนี้ผมหรือเปล่าครับ
ใช้ แต่ถ้าฉันให้เงินแกแกก็เอาไปใช้หมด ฉันจะใช้หนี้โดยให้โอกาสทางสังคมแกดีกว่า
ยังไงอะพี่จุ๋ม
วันเสาร์นี้บริษัทลูกชายฉันจะมีการเปิดตัวสินค้าแรร์ไอเทม ฉันให้โควต้าแกไปร่วมงานหนึ่งที่
อะไรนะพี่จุ๋ม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องขอบคุณฉันแต่หนี้ทั้งหมดของเราต้องหายกันนะไอ้เสิร์ช
คุณแม่ครับ ทำไมคุณแม่ไม่ปรึกษาผมก่อนล่ะครับแขกในงาน วี วี ไอ พี ทั้งนั้น ดูลุงเขาแต่งตัวสิครับ เสื้อก็บ้านนอกกางเกงก็บ้านนอกรองเท้าแตะหูหนีบอีก แบบนี้นะครับจะให้ไปร่วมงาน
ไอ้เสิร์ช เสาร์นี้ถ้าแกจะมาร่วมงาน หาสูทใส่ให้มันดูดีนะ ถ้าหาไม่ได้แกก็ไม่ต้องมา <laughs> ไปไปกันเถอะลูก
ไปค่ะคุณแม่
ไปครับ
ต้องใส่สูทด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ว่าหน้าไหน ก็ไม่สามารถข้ามฉันไปได้หรอก
ไม่ว่าหน้าไหนก็ไม่สามารถข้ามฉันไปได้หรอก
โทษครับโทษครับ แม่กับบีมไปไหนนะ โทษนะครับโทษนะครับ
ใครอะพี่หมู ไม่รู้เดินผ่านไปได้ไงไม่รู้
อ่ะต่อครับต่อครับเดี๋ยวหยกมองพวกเขาด้วยความแค้นนะแล้วก็พูด dialogue เดิมเลย
ว้ายหรูมากมากแถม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 
แม่ บีม
พี่เดียว
หรูมากเลยลูกเดียว
คุณแม่เข้ามาในห้องนี้ทำไมผมบอกให้รออยู่ที่ห้องรับรองไง
ก็แม่อยากเห็นสินค้าแรร์ไอเทมนี่
พี่เดียว อันนั้นใช่ปะ คุณแม่ เปิดเลยค่ะคุณแม่
เอาเลยเอาเลยอย่านะอย่า
จะทำอะไรอ่ะ
บอส
ฉันบอกแล้วไง ว่าญาติของพนักงานให้รอที่ห้องรับรอง
เออ ขอโทษทีค่ะ พอดีเราจะเข้าห้องน้ำแล้วเดินหลงทางมาค่ะ
ใช่ค่ะ
เสี่ยชัดสวัสดีค่ะ
อ้าวคุณออมสวัสดีครับ
รถติดไหมคะเสี่ย
นิดนึงครับ
อ๋อค่ะแล้วสวนทุเรียนเป็นไงบ้างคะ
มันติดดอกแต่ไม่ติดลูกครับว่าจะมาปรึกษาคุณพ่อของคุณออมอยู่พอดีท่านเข้ามาหรือยังครับ
ยังเลยค่ะ
อ๋อครับ
ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาเปิดตัวสินค้าเรียนเชิญเสี่ยขึ้นข้างบนก่อนดีกว่าค่ะ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
ไปแล้ว คุณแม่เปิดดูกันว่าข้างในมีอะไร
ดีลูก
ไม่เอานะเดี๋ยวผมก็ตกงานหรอก
พี่จุ๋ม
คุณแม่ ไหนบอกว่าลูกเขาไม่กล้ามาไง
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันคิดว่ามันหาสูตรไม่ได้เลยไม่กล้ามา
แบบนี้เขาก็ต้องรู้สิคะว่าพี่เดี่ยวไม่ใช่เจ้าของบริษัท
นั่นน่ะสิครับคุณแม่
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวแม่ให้มันไปอยู่ในครัว ไอ้เซิร์ช
ครับพี่จุ๋ม
เก่งนี่กล้ามาด้วย แหม หาสูตรมาจนได้นะแก
ครับ
รองเท้าแตะหูหนีบ
ใช่ครับทำไมเหรอครับ
หน่อยไอ้เสิร์ชใส่สูทผูกไทแต่คีบรองเท้าแตะ มางานเปิดตัวสินค้าแรร์ไอเทมเนี่ยนะ
ครับ ทำไมเหรอพี่จุ๋ม
ยังจะมาถามอีกมันไม่ให้เกียรติงาน
ไม่ให้เกียรติยังไงเหรอพี่จุ๋มผมไม่เข้าใจ
อืม ไม่เข้าใจเหรอมานี่มานี่นี่ แหกตาดู แกรู้ไหมอะไรอยู่ในนี้ สินค้าแรร์ไอเทมชิ้นนี้ มันเป็นนวัตกรรมที่จะเปิดประตูไปสู่โลกยุคใหม่ ก้าวแรกของมวลมนุษยชาติ ที่จะร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์ สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ผ่านสินค้าแรร์ไอเทมชิ้นนี้ ดู ยา อะไรกันเนี่ย
คุณแม่
รองเท้าแตะหูหนีบ
ใช่ สินค้า แรร์ไอเทม ชิ้นนี้ ฝังไมโครชิปแสดงความเป็นเจ้าของ อนาคตสามารถใช้แทนวีซ่าได้
คุณแม่
อะไรลูก
รองเท้าลุง มันเหมือนกับในตู้โชว์เลยครับ
จริงด้วยลูก
ต้องเหมือนกันอยู่แล้วค่ะ เพราะฉันได้ไอเดียมาจากรองเท้าคู่นี้
แล้วหนูกับไอ้เสิร์ช เป็น
เขาคือคุณพ่อฉันค่ะ
คุณแม่ถ้าผมสวยแล้วไม่ทำแบบนี้ผมตกงานแน่เลย แม่ไม่รู้นี่แม่ขอโทษรู้งี้ไม่มาหรอกเจ้ากี้เจ้าการทุกเรื่องเลย
อย่ามาจับหนูหนูไม่ชอบให้ใครมาแตะ อย่ามาของแวะหนูไม่ชอบให้ใครเข้าใกล้ หนูเป็นฮิปโปแต่ว่าหนูตัวไม่ใหญ่ น่ารักโดนใจใครต่อใครเรียกหนูหมูเด้ง